สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพบมาพ้อกันอีกแล้ว วันนี้พามาอยู่ที่ท่าเรือจ้ะสิพาไปวางลอบดักปูจ้ะตอนนี้ยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะเวลาประมาณหกโมงแลงหกโมงนิดๆจ้ะ อากาศกะหนาวอยู่พี่น้องลมวีวีอุณหภูมิสิบองศา สาวชมพู่สิพาไปวางลอบมาเบิ่งวิธีการวางลอบดักปูในนอร์เวย์กันเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นครั้งที่สองของสาวชมพู่ที่ไปวางลอบดักปู ครั้งแรกไปวางมาแล้วเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า อู้เสียงรถมอไซค์พี่น้องท่าเรืออยู่ข้างถนนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิงมาชมกันเลยจ้าวิธีการวางลอบดักปูในนอร์เวย์ไปกันเลยจ้าไปลงเรือจ้ะพ่อบ้านกำลังเตรียม ลอบที่สีใส่ปลาใส่กุ้งในลอบที่จะไปวางลงทะเลเนาะจ้ะเนาะไปดูกันเลยจ้า สองคุณตาคุณยายออกเรือ ไปเบิ่งคุณพ่อบ้าน ใส่เหยื่อดักปูกันพี่น้องในเรือ ตอนนี้กำลังจะเตรียมเหยื่อในการล่อปลาเนาะ เอ้ยล่อปลาสันพี่น้อง ล่ออีกระปูสิพาไปดักปู นี่ละพี่น้องกะ เอาหัวปลาเอาเนื้อปลาใส่ตรงนี้แล้วก็เสียวใส่เข้าไปในลอบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอากุ้งมาใส่ด้วยพี่น้องนี่ค่ะกุ้งนะ มันจะมีถุงให้ใส่ เหยื่อในการล่อ นี่ เอากุ้งใส่ในถุงนั้น เอาหัวปลาใส่ในกล่องนี่พี่น้องจ้ะ วันนี้เราจะวางลอบสามอันเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังเตรียม เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน อ๋อเสร็จไปสองอันแล้ว อันนี้ก็ใส่ไปแล้วแล้วเนาะเนี่ยใส่ปลาไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ มันสิเป็นกล่องสี่เหลี่ยมในการใส่ปลาอยู่นี่ แล้วก็จะเป็นถุงใส่กุ้ง Look like go under the boat แล้วเนี่ย อันนี้เราก็จะปล่อยอันสุดท้ายเป็นอันที่สามแล้ว
Think we're ready.
Ferdig?
เดี๋ยว ปล่อยเชือกเรือกัน เช้านี้พามายามอีกระปู มาเก็บลอบ มาเก็บลอบดักปูวางไว้เมื่อวาน นู่นเห็นบ่จ้าพี่น้อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องเหลืองๆญี่ปุ่นรอบสาวสีชมพู มายามลอบเอาปูจ้ะ มาวางลอบดักปูไว้ ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ติวฟ้าไหมอะ ติวฟ้าอยู่เด้ เอา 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 มาแล้ว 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 วิธีเอาลอบปู ปึ๊บ มาลุ้นกันพี่น้องจ๋าว่าจะได้ไหม นี่แหละจะลากมา ลากเข้ามา ลากเข้ามา มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม วันนี้มายามแต่เช้าเลย ใกล้ยัง ใกล้ขึ้นมาแล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใส่คู่กันรุ่นว่ามื้อนี้สิได้อีกระปูอ่ะ มายามไว้อยู่ได้จ้ามื้อนี้ ว่าจะได้ไหม ครั้งที่สองกับการมาใส่ลอบดักปู เห็นแวบๆเราได้อยู่พี่น้องได้จากโตวะ ว้าว วุดแม่งอะ อู้ ที อันนี้คือลอบอันแรกหนึ่ง ได้จากโตพี่น้อง อันนี้ลอบดักแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว เจ็ดตัวเลยค่ะพี่น้องจ๋า ลอบอันแรก นี่จ้ะ นี่กำลังเอาปูออกจาก นี่ มือใหม่ฝึกหัดในการจับปูพี่น้องครั้งที่สองของสามีคือกัน Be careful พ่อบะ ลอบอันแรกจะเอาขึ้นมาอันแรกได้เจ็ดตัว เดี๋ยวพาตะเบิงปูเบิงเรือก่อนเรือสิไปชนกับไอแลนด์ ปูมันหนีบไว้พี่น้องมันบ่ยอมออกเบิง ปูมันหนีบไว้ ลอบอันแรกได้เจ็ดตัวพี่น้อง ตัวที่สาม สี่ตัว อีกสามตัว ต้องไปเปิดอีกด้านนึงละมั้ง อีกสามตัวมันอยู่อีกทางนึงพี่น้อง ให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อบ้าน <laughs> เอาปูออก มือใหม่ฝึกหัดจับปูกัน เหลืออีกหนึ่งตัวยังไม่ออกมา มันอยู่สลึกเลยตัวหนึ่ง อันเดียวก็ได้เจ็ดตัวแล้วจ้า พี่น้องจ้าเหลืออีกสองอันเมื่อวานนี้เอาลงไปสามอัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันไตอึบจึ๊บ นี่ พี่น้องเจ็ดตัวจ้ะ นี่ อันที่สองแล้วพี่น้อง Kan ikke se maybe under the boat แล้วเหรอ
Yeah, we go another one.
เออ เรากำลังจะไปเก็บอันที่สองกันจ้ะ เหลืองตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่คุณ โอ้ go go again แล้ว cannot แล้ว Be careful นะที่รัก นี่อันที่สองกำลังขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันตอนเอาขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว รุ้นอันที่สองได้ไหมอันที่สอง อันที่สองมาตัวเดียว อันที่สองได้ตัวเดียวนึงโอ้ อันที่สองหนึ่งตัวใหญ่กล้ามเบ้อเริ่มเลย พี่น้อง ได้มาอีกตัวนึงเป็นแปดตัวแล้วจ้า มือไม้หัด มือไม้ฝึกหัดในการดักปูเนาะจ้าเนาะ เบิ่งมาเบิ่งกันพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่เด้ตัวที่สองก็ได้ อันที่สองโอ้ได้ปลาดาวมานะพูดอันนึง รอบแบบนี้เปิดเอาปูง่ายดี ชุบชุบ นี
It's black, I think they throw it.
่ ตัวที่สองวาย
See on the black?
อ๋อ
You want to keep it? Huh?
No, if think you cannot speak ก็จะ throw it yeah ทิมไปว่ามันมีจุดดำๆบ่กินว่าสั่นสามีบอก แล้วก็มีปลาดาวอยู่ในนี้หนึ่งตัว นี่ อันที่สามของวันนี้กำลังเอาขึ้นมา คือการยามรอบนะจ๊ะ นี่ก็ซาวขึ้นมาซาวขึ้นมาแบบนี้พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเห็นแล้วกำลังที่ขึ้นมาแล้ว รุ่นรุ่นรุ่นว่ามีจากโตบะเนี่ยรุ่นรุ่นเออ รู้สึกว่าเห็นหลายโตอยู่ได้พี่น้องจ๋า โอ้โย what a good oh my goodness over ten แมนบอโอ้พูดอะหลายหลายหลายอันนี้ พี่น้องจ๋าอันนี้ได้หลายเด้อจ้าเด้อจากโตถ้าเบิ้งมารุ่นกัน หูตัวใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวไหมอ่ะ มันทับกันอยู่เบิ้งเห็นบ่ชัดนะจ๊ะเนาะ ลงไปสามอัน อันที่สองได้มาตัวเดียว เอาไปใส่ละเดี๋ยวหมุนเรือก่อนพี่น้องค่อยสิมาเอาปูออก ไปหมุนเรือ ไปหมุนเรือให้มันขึ้น อ่า ได้กี่ตัว หูตัวใหญ่มากตัวนี้หนึ่งอันที่สามได้จากตัวแล้วหนึ่งแล้ว มารุ่นกันสองอุ้ยอุ้ยหนีบมือผู้ น้อยหนีบ
Yo, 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 yo.
มื อคุณพ่อค้าพี่น้อยหนีบมือโอ้ยจะไม่จับปูเป็นตาย่านสอง สาม
Black, black.
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้ได้แปดตัว อันแรกได้เจ็ดตัว อันที่สองได้แปดตัวเป็นสิบห้าตัว กับกับอันที่สองได้หนึ่งตัวเป็นสิบหกตัวเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เราก็ได้แต่ว่าอันนึงเอาถิ่มลงไปก็เลยเหลือแค่สิบห้าตัวพี่น้อง วันนี้ได้ปูไปสิบห้าตัวนี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้องอีกระปู มายามอีปูสามอันเนาะวางรอบสามอันได้มาสิบหกตัวแต่อีกตัวหนึ่งมันเป็นสีดำก็เลยโยนกลับคืนทะเลจ้ะ มันเป็นจุดดำๆ ได้ปูกลับไปต้มกินสิบห้าตัววันนี้ นี่เหยื่อในนี่ก็เสียเอาลงต่อเหยื่อมันยังเหลืออยู่ แต่ว่าป่าเหยื่อป่าเลียหน่อยแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำเต็มเลยแถวนี้เต็มเลยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ใช่ไหม เขาเอิ้นนกเป็ดน้ำบ่เนี่ยจ้ะ เต็มเลยแม่พุ่นน่ะตรงแถวเนี่ย อ๋อนู่นน่ะ ตุ้มป่องตุ้มป่องอยู่ใช่หมดเลยนะนั่น บ่กล้าเข้าไปใกล้มันย่านมันตื่นตกใจ นั่นมันลอยน้ำเต็มเลยพี่น้อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เพิ่งกลับเข้าฝั่งมาถึงท่าเรือ ตอนนี้เราก็พากลับเข้าฝั่งมาแล้วพี่น้องกำลังจอดเรือกำลังปิดเรือเคลียร์เรือเราสิพากลับบ้านไปต้มอีกระปูต่อไปสายบุสิพาไปเบิ่งวิธีการต้มอีกระปูของคนนอร์เวย์ไปเบิ่งหม้อต้มอีปูกันพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะพี่น้องต่อไป ไปกลับบ้านกัน มื้อนี้แดด หลังจากบ่มีแดดมาเป็นโอ้บ่แม่นเดือนกว่าพุ่นติพี่น้อง โดนจนลืมคาว หลังจากไม่มีแดดวันนี้แดดดีมากพี่น้อง แต่ว่าก็หนาวอยู่จ้ะมื้อนี้สิบสอง สิบสามองศา ท่าเรือมาจอดที่ท่าเรือนอกเมืองนะจ๊ะเนาะ กลับบ้านกัน